สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับ รอบรองชนะเลิศศึกบิ๊กแมตช์ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริด สกอร์บิ๊กจริงๆครับ ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกัน แต่ที่น่าทึ่งก็คือว่ารอบนี้นี่สื่อเมืองนอกมาที่ทางเดียวกันเลย บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เอาชนะเรอัลมาดริดได้ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่รับประกันได้เลยนะครับว่าคงไม่มีใครครับที่จะไปคิดว่าสกอร์มันจะเละขนาดนี้ครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริด โดน PSG ถล่มยับเยินครับ 4-0 โหยแบบอะไรกันเนี่ย เหมือนเดิมเลยนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ดูเหมือนว่าครึ่งหลังจะผ่อนให้ทางด้านเรอัลมาดริดด้วยนะ เกรงใจเหรอแหม mbappe โดนอีกแล้วนะครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหมนึกว่าจะได้มีโอกาสล้างแค้นที่ไหนได้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงสอนซะเลยครับว่าเป็นไงล่ะผมเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยผมดีขึ้นเยอะเลย ก็มีข่าวออกมาบอกนะครับว่าฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงเขาก็เตือนเรอัลมาดริดนะบอกว่าตอนนี้พวกคุณจะเจอปัญหาเดียวกับที่ผมเคยเจอละตอนที่ mbappe อยู่กับผมนะเอาก็ใส่ไฟกันเต็มที่แล้วกันนะครับ ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านตานารุมานะครับใช้ทางด้านเบราโด บอร์คินยอสโนเมนเดส ฮาคิมี วิตินยา ฟาเบียนลุยส์ เนเวส เดมเบเล่ออกซ้ายเป็นตัวจริงเลยนะครับ ควารัสคาเรีย แล้วก็ดูเอครับโหปรากฏว่าดุ ดุจริงๆครับสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเกมรุกนี่แบบทั้งกองกลางแล้วก็กองหน้านี่ต้องบอกนะครับว่าทำงานสอดคล้องกันดีซะเหลือเกินนะครับขยันมากแล้วก็เรียกว่ารู้ใจกันหมดเลยนะครับ คือเป็นทีมที่ เล่นบอลเร็วด้วยนะครับไม่ต้องคิดมากอะนะครับพยายามให้บอลมันเคลื่อนที่เร็วอะนะครับตามสไตล์ของทางด้านเอนริเก้เลย barcelona ยังไงปารีสแซงต์แชร์แมงก็อย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็แบบพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง เรอัลมาดริดโอ้โหไม่มีฮุยเซ่นตัวเดียวนี่เละเลย คูตัวนะครับชูเอเมนี่รูดิเกอร์ราอูเอเซนซิโออาดากูแลจูดเบลลิงแฮมฟรานกาเซเฟเดริโกบาบาเด mbappe วีนี่แล้วก็กอนซาโรกาเซีย เกมนี้ชาบี้เสี่ยงเลยส่งทั้งทางด้าน mbappe แล้วก็กอนซาโลกาเซียออกซ้ายเป็นตัวจริงไปเลยครับอ๋อรู้เลยว่าเป็นยังไงสรุปแล้วเสียเฉยๆครับไม่ work แน่นอนครับ ขนาดปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ขาด2นักเตะนะครับ เรอัลมาดริดขาดแค่ตัวเดียวโหปารีสแซงต์แชร์แมง ถล่มแหลกเลยเปิดเกมมานี่บุกใส่เลยนะไม่ให้ทางด้านเรอัลมาดริดตั้งตัวเลยนะครับโหทีบัวคูตัวนี่เซฟ2จังหวะเหน่งๆเลยแต่ คือถ้าหากเป็นกองหน้าฝั่งตรงกันข้ามคูตัวเซฟได้นะครับแต่ถ้ากองหลังเล่นพลาดแบบนี้ไม่ไหวครับคูตัวยอมจริงราอูเอเซนซิโอในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นนักเตะที่น่าจะหนึ่งในนักเตะที่แย่ที่สุดของเรอัลมาดริดเลย จับบอลช้าเหลือเกินจับบอลแล้วแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับก็เสร็จสิครับเดมเบเล่ได้บอลนะครับแล้วก็บอลไหลไปถึงทางด้านฟาเบียนรุยส์เดมเบเล่นี่โดนคูตัว รวบด้วยนะแต่ว่าบอลไปเข้าทางทางด้านฟาเบียนลุยส์ครับก็ยิงเข้าไปเลย1-0คือถ้าลุยยิงไม่เข้าก็ยังไงก็จุดโทษอยู่แล้วอะ แล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับทางด้านรูดิเกอร์เห็นรุ่นน้องพลาดกลัวรุ่นน้องเสียใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้เตะบอลวืดอยู่กลางสนามแบบไร้สาระ เรียบร้อยสิครับแล้ววืดให้ใครไม่วืดครับวืดให้กับทางด้านเดมเบเล่โอ้โห ควบเข้าไปล่อเป้าเลยครับ2-0นาทีที่9ครับแล้วโหมาเรื่อยๆเลยสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดนาทีที่24ฟาเบียนลุยส์ครับ หลุดเลยกองหลังของทางด้านเรอัลมาดริดนี่หายหมดเลยนะครับฟาเบียนลุยส์ยิงเข้าไปครับทีโบคูตัวก็ไม่รู้จะทำอะไรนะเฟเดริโกบาบาเด้ดิวซาววิ่งลงมานะครับมาพยายามที่จะมาช่วยบล็อกอ่ะแต่ก็ไม่ไหวอ่ะนะครับ3-0นาทีที่24โห ครึ่งหลังมานี่ก็ผ่อนแล้วล่ะสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็ทยอยเปลี่ยนตัวนะครับเอาเดมเบเล่ออกเอาคาวารัสคาเรียออกนะครับเอาฟาเบียนลุยเอาดูเอออกเอาพวกนักเตะหลักๆนะเก็บไว้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกับทางด้านเชลซีครับ เรอัลมาดริดมีโอกาสยิงบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรไม่มีพิษสงอะไรเลยอ่ะนะครับกลับเป็นทางฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงที่แบบรอจังหวะสวนกลับแล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสได้มากกว่าด้วยและนาทีที่ 88 ครับกอนซาโร รามอสครับลงไปเล่นเป็นตัวสำรองโอ้โหจับบอลในกรอบเขตโทษหลอกทางฝั่งนักเตะของเรอัลมาดริดคือจริงๆแล้วเรอัลมาดริดควรจะเคลียร์บอลได้ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเคลียร์กันไม่ได้ครับ รามอสยิงเข้าไปนี่ก็ทำท่าดีใจเหมือนโชต้านะครับก็ยังระลึกถึงเพื่อนอันนี้เพื่อนเขาเป็นนักเตะทีมชาติโปรตุเกสด้วยกันนะครับสำหรับทางด้านกอนซาโล รามอสกับทางด้านดิโอโกโชต้าครับ จบเกมครับ4-0โอ้โห งานนี้ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนเลยนะครับสำหรับนักเตะของเรอัลมาดริดครับมันยับเยินเกินไปแล้วนี่เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะของทางด้านลูก้าโมดริชครับกับเรอัลมาดริดนะครับฤดูกาลหน้านี่ลูก้าโมดริชไปอยู่กับ AC มิลานนะครับเกมนี้ก็ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองด้วยครับ เกมนี้นี่จะว่าไปแล้วดีก็เด่นมากๆเลยทั้งเดมเบเล่และก็ฟาเบียนลุยส์นะครับแต่ว่าสื่อเมืองนอกนี่ยกให้ทางด้านฟาเบียนลุยส์ครับเป็น Man of the Match เล่นกันดีทุกตัวนะครับอย่างทางด้านเดมเบเล่นี่คะแนนความสามารถก็9เหมือนกันนะครับฟาเบียนลุยส์ก็9โอ้โหเดมเบเล่ถ้าหากทีมคว้าแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพได้แล้วเขาไม่ได้บัลลงดอร์นี่มันเกินไปเลยนะคือตอนนี้นี่รางวัลบัลลงดอร์ มันก็น่าจะเป็นของเขาละจนถึงณตอนนี้เนี่ยผลงานดีมากๆเลยนะครับเกมนี้ก็1ประตูกับอีก1แอสซิสต์ด้วยครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอันโตนิโอ โรดิเกอร์กับทางด้านราอูล อาเซนซิโอ2กองหลังที่ทำข้อผิดพลาดเกมนี้ได้แค่ 4 แล้วนักเตะของเรอัลมาดริดส่วนใหญ่นี่คะแนนความสามารถอยู่ประมาณ 5 5.5 เท่านั้นเองนะครับ คนที่ได้คะแนนมากที่สุดของเรอัลมาดริดนี่เป็นทีโบ คูตัวครับได้ 6 คะแนนก็พยายามช่วยเซฟแล้วอะ จริงๆแล้วเกมนี้นี่คือมันจบตั้งแต่ต้นเกมแล้วล่ะนะครับความผิดพลาดของนักเตะเรอัลมาดริดเองครับคือคุณมาทำข้อผิดพลาดแบบนี้ไม่ได้นะแล้วปารีสแซงต์แชร์แมงยุคนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ทีมแบบกลางๆทีมอะไรเขาเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปไปแล้วคุณมาทำ error แบบนี้คุณก็จบไปสิครับคุณก็ต้องจ่ายครั้งใหญ่เลยครับแล้วมาเจอกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง แบบโดนเร็วขนาดนี้นี่โอกาสกลับมามันแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ในรุกของเรอัลมาดริดนี่ยังจูนกันไม่ติดสักเท่าไหร่อย่างที่บอกนะครับว่าพอมีการเปลี่ยนแผนนี่เอากอนซาโลมา mbappe มาวีดี้มานี่ยังไม่ลงล็อกกันเห็นเลยนะกอนซาโลนี่พอเจอกับทีมของแท้เนี่ยนะครับยังไม่ถึงขั้นนะครับแต่ว่าต้องชมทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ control เกมได้ดีมากๆครับต่อเนื่องมีความต่อเนื่องครับไอ้ต้องชมทางด้านหลุยส์เอริเก้เลยนะครับพลิกปารีสแซงต์แชร์แมงกลายเป็นคนละเรื่องไปเลย ผู้สื่อข่าวก็ถามเขานะครับว่าคุณคิดยังไงนะครับไอ้24 นาทีเนี่ยแล้วนำ 3-0 บอกเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆคือเขาก็ไม่นึกนะครับว่าโอ้โหเจอกับเรอัลมาดริดคือปกติก็มันต้องเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วแต่เผอิญว่าเราเริ่มต้นเกมได้ดีมากๆครับพวกเรา happy ครับกับ ผลการแข่งขัน ก็ ใครจะไปเชื่อครับแล้วเกมที่พบกับทางด้านเชลซีล่ะนะครับก็บอกว่าเชลซีนี่ก็ทำผลงานได้ดีนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับพวกเราแล้วในการเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับต้องการที่อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยหยุดพัก ยังไม่ได้ holiday เลยสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง พูดถึงทางด้านเดมเบเล่ด้วยนะครับบอกว่านี่เป็นเกมแรกของเขานะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ ก็พยายามที่จะ take care เขานะครับผมคิดว่าเขาเนี่ยคือนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเราแล้วในฤดูกาลนี้ครับเขาสมควรนะครับที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างครับเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมอันนี้ก็แน่นอนนะครับเกมถัดไปพบกับทางด้านเชลซีครับแล้วจบจากเชลซีก็ ไปรอลุ้นนะครับเรื่องของรางวัลบัลลงดอร์ต่อครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหมก็พยายามสร้างทีมมาหลายปีแล้วนะครับอย่างช่วงที่ว่า messi อยู่เนย์มาร์อยู่ mbappe อยู่เนี่ยช่วงนั้นต้องบอกนะครับว่าน่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับในความคิดของพวกเขาแต่ปรากฏว่าซูเปอร์สตาร์มันเยอะจนเกินไปครับแต่ตอนนี้ได้หลุยส์เอริเก้มานะครับแล้วก็จัดการกับนักเตะแล้วมันทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วนะครับผมก็แสดงให้เห็นนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ไม่หยุดแน่ๆนะครับฤดูกาลหน้าพวกเขาก็ยังคงเป็นเต็งแชมป์เหมือนเดิมนะครับในการที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการที่จะป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยหนึ่งทีนี้ก็ต้องมาดูต่ออีกแล้วว่า ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะมีการเสริมทัพยังไงบ้างครับยังไงคงต้องเสริมอ่ะครับถึงแม้ว่านักเตะค่อนข้างจะลงตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีมอื่นเสริมเนี่ยทางด้าน PSG ก็ต้องเสริมด้วยเช่นเดียวกันเรอัลมาดริดนะชาบี้เรียนรู้นะครับจากเกมนี้เนี่ยก็คือเก็บเอาไปกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับบอกว่ามันยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะล่ะ คือ อย่างที่บอกนะครับว่าชาบี้เพิ่งจะเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้เรียนรู้นักเตะของเรอัลมาดริดสักเท่าไหร่นะความพร้อมยังไม่ 100% ครับแต่รู้เลยนะครับที่แน่ๆตอนนี้เขารู้แล้วว่าการคุมเรอัลมาดริดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับความคาดหวังนี่เยอะเดี๋ยวแต่ดีนะยังไม่ได้ไปเห็นหน้าทางด้านฟลอเรนติโนเปเรสว่าจะทำหน้าทำตายังไงครับแต่ คือมันเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของทางด้านชาบี้ครับก็เอาตรงนี้เนี่ยครับเก็บไปนะครับไปเรียนรู้ไปสะสมประสบการณ์ครับแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนที่ศึกลาลีก้าจะเปิดฉากครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ